สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การคุยเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อคนรักต้นไม้หรือว่าคนที่ทำการเกษตรเนี่ยน่าจะสนใจกันเป็นพิเศษเลย
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
ครับเรื่องของเชื้อราไตรโคเดอร์มา เรามีข้อมูลมาจาก สอง แหล่งหลักๆ คือ วิธีการผสมไตรโคเดอร์มากับดินปลูก แล้วก็ไตรโคเดอร์มาชีวภัณฑ์ปรับปรุงดินและควบคุมโรค
อืม ค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาทำความเข้าใจเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ตัวนี้กันว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีประโยชน์ต่อพืชต่อดินของเรายังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือจะใช้มันยังไงให้ work ที่สุด โดยเฉพาะการผสมลงดิน
ใช่ค่ะ คือเป็นแนวทางธรรมชาติที่แบบเอ่อน่าสนใจมากนะคะ ในการดูแลพืช แล้วก็ช่วยลดการใช้สารเคมีได้เยอะเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่หลายคนตอนนี้ให้ความสำคัญมาก
ใช่เลยครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า คำถามแรกสุดเลยไตรโคเดอร์มาเนี่ยสรุปแล้วมันคืออะไรครับ เห็นบอกว่าเป็นชีวภัณฑ์
อ๋อ ใช่ค่ะ คือไตรโคเดอร์มานะคะ โดยพื้นฐานเลยมันก็คือเชื้อราทั่วไปที่อยู่ในดินเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าสายพันธุ์ที่เราคัดมาใช้เป็นชีวภัณฑ์เนี่ย มันจะมีความสามารถพิเศษเหมือนเป็นเอ่อผู้พิทักษ์ให้พืชเราค่ะ จัดเป็นเชื้อราปฏิปักษ์
เชื้อราปฏิปักษ์
ค่ะ คือมันมีความสามารถในการไปต่อสู้ไปยับยั้ง หรือว่าไปทำลายเชื้อราตัวอื่นที่เป็นสาเหตุทำให้พืชเป็นโรคในดินได้อะค่ะ
อื้อหือฟังดูเป็นนักสู้เลยนะครับ แล้วศัตรูที่ว่าเนี่ยครับที่มันต้องไปสู้ด้วยอะมีตัวร้ายหลักๆ ที่เกษตรกรแบบกลัวๆกันมีตัวไหนบ้างครับ
ก็มีตัวที่สร้างปัญหาใหญ่ ๆ เลยนะคะ อย่างข้อมูลที่ได้มาเนี่ยไตรโคเดอร์มาสามารถจัดการกับพวกเชื้อราไฟโตฟธอรา อันนี้เป็นสาเหตุโรครากเน่าเลยค่ะ ในทุเรียนในพริกไทย
อ๋อ ตัวฮิตเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพิเทียมที่ทำให้ต้นกล้าเล็ก ๆ เน่าข้อดินไปเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็ยังมีฟิวซาเรียมที่ทำพืชเหี่ยวตาย กับไรซอกโทเนียที่ทำให้โคนเน่ากล้าเน่า คือเรียกว่าเป็นกลุ่มตัวปัญหาหลักๆ ในดินเลยค่ะ
โอ้โห ครอบคลุมตัวสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วเอ่อกลไกที่มันใช้สู้ล่ะครับ มันทำยังไงถึงชนะพวกเชื้อราก่อโรคได้
ค่ะ คือมันมีกลยุทธ์ที่แบบซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งหลายอย่างเลยนะคะ หลักๆก็คือมันเป็นนักสู้ที่เก่งทั้งเรื่องแย่งชิงทรัพยากร แล้วก็สู้กันซึ่งซึ่งหน้าเลยค่ะ
แย่งชิงทรัพยากรกับสู้ซึ่งซึ่งหน้า อันนี้ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อย่างแย่งชิงทรัพยากรหรือการแข่งขันเนี่ย คือเจ้าไตรโคเดอร์มามันโตเร็วมากค่ะ มันจะเข้าไปยึดพื้นที่แล้วก็แย่งอาหารในดิน ตัดหน้าพวกเชื้อราก่อโรคไปก่อน ทำให้พวกเชื้อโรคเนี่ยไม่มีอาหาร ไม่มีที่อยู่พอที่จะโตขึ้นมาสร้างปัญหาได้ค่ะ
เหมือนส่งทหารไปยึดเสบียงก่อนเลย
อ๋อ ตัดกำลังก่อนเลย ใช่ค่ะ ส่วนการสู้ซึ่งซึ่งหน้าก็มีหลายแบบ อย่างแรกคือการเข้าทำลายโดยตรงหรือ microparasitism อันนี้คือบุกไปประชิดตัวเลย เส้นใยของไตรโคเดอร์มาจะเข้าไปพันรัดเส้นใยของเชื้อโรคค่ะ แล้วก็ปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยผนังเซลล์ หรือบางทีก็แทงเส้นใยเข้าไปดูดกินสารอาหารข้างในเลยทำให้เซลล์เชื้อโรคแบบแตกหรือฝ่อตายไปเลยค่ะ
โอ้ดุเดือดเหมือนกันนะครับ มีพันรัด มีย่อยสลาย
ยังไม่หมดค่ะ มันยังใช้เหมือนอาวุธเคมีด้วย
อาวุธเคมี
ค่ะ คือการสร้างสารปฏิชีวนะ antibiotics ที่มันมีฤทธิ์ไปยับยั้งการโตหรือฆ่าเชื้อราก่อโรคได้โดยตรงเลย แล้วก็ยังสร้างเอนไซม์เอนไซม์อีกหลายชนิดที่ช่วยย่อยโครงสร้างสำคัญของเชื้อโรคทำให้มันอ่อนแอลงก่อโรคไม่ได้ค่ะ
โอ้โห สรุปคือทั้งแย่งที่ แย่งอาหาร บุกไปพันรัดทำลายปล่อยสารพิษ แล้วก็ปล่อยเอนไซม์ย่อยอีก คือแบบครบเครื่องเรื่องสู้จริง ๆ นะครับเนี่ย
ค่ะ ครบวงจรเลย
แล้วนอกจากจะเป็นนักปราบศัตรูพืชแล้วเนี่ย ประโยชน์ด้านอื่นล่ะครับ มีอีกไหม จากข้อมูลที่เรามี
คือมันไม่ได้แค่ปกป้องอย่างเดียวนะคะ แต่ยังช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชโดยตรงด้วยค่ะ มันสามารถไปกระตุ้นให้ระบบรากพืชแข็งแรงขึ้น แตกรากฝอยได้ดีขึ้นเยอะเลย พืชก็จะดูดซึมธาตุอาหารดูดน้ำได้เก่งขึ้น ผลก็คือพืชแข็งแรง โตไว ผลผลิตก็ดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ
อ๋อ เหมือนมีปุ๋ยในตัวหรือตัวช่วยเร่งโตไปในตัวเลย
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความต้านทานให้พืชด้วยนะคะ ทำให้พืชทนต่อสภาวะเครียดต่างๆ ได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบอากาศแห้งแล้ง ดินเค็ม หรือแม้แต่ทนต่อโรคแมลงอื่น ๆ ได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งด้วย
ยิ่งฟังอินแบบโหเก่งจัง แล้วเรื่องปรับปรุงดินล่ะครับ มันช่วยได้ไหม
ช่วยได้มากเลยค่ะ ไตรโคเดอร์มานี่เป็นนักย่อยสลายชั้นดีเลย ช่วยย่อยสลายอินทรียวัตถุพวกเศษซากพืชซากสัตว์ในดิน ให้กลายเป็นฮิวมัส ซึ่งก็มีประโยชน์กับโครงสร้างดินทำให้ดินร่วนซุย อากาศถ่ายเทดี น้ำระบายดีขึ้น แล้วก็ยังปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชออกไปใช้ได้ด้วยค่ะ
โอ้โห เป็นทั้งบอดี้การ์ด พี่เลี้ยง แล้วก็คนปรับปรุงดินในตัวเดียวกันเลยนะครับเนี่ย สุดยอดจริง ๆ แล้วจุดแข็งสำคัญเลยคือเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นข้อดีมาก ๆ เลย คือไตรโคเดอร์มาเนี่ยปลอดภัยต่อคน สัตว์เลี้ยง แล้วก็พวกสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ในดินนะคะ เช่นพวกแมลงดีๆ ผึ้งอะไรพวกนี้ การใช้ไตรโคเดอร์มาก็เลยเป็นทางเลือกที่เอ่อยั่งยืนกว่าการใช้สารเคมีกำจัดเชื้อรา ที่อาจจะตกค้างหรือส่งผลกระทบไปทั่วได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ สรุปก็คือเจ้าไตรโคเดอร์มานี่เป็นเหมือนผู้ช่วยสารพัดประโยชน์กับธรรมชาติจริง ๆ นะครับ ทั้งกันโรค บำรุงพืช ปรับปรุงดิน แล้วก็ยังปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ค่ะ
เอาละครับ พอเราเห็นประโยชน์รอบด้านขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญต่อมาเลยคือ แล้วเราจะเอามันไปใช้ยังไง ให้ได้ประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะวิธีที่นิยมกัน คือผสมลงไปในดินปลูกเลย
ใช่ค่ะ การเอาไตรโคเดอร์มามาไปคลุกกับดินหรือวัสดุปลูกโดยตรงเนี่ย เป็นวิธีที่ช่วยให้เชื้อได้สัมผัสกับรากพืช แล้วก็ไปตั้งรกรากแถวๆนั้นได้เร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพสุดๆ ค่ะ ซึ่งมันก็มีเทคนิคการผสมหลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไร
ครับผม มาดูวิธีแรกกันเลย ที่ข้อมูลบอกคือ ผสมกับวัสดุปลูกหรือดินเพาะกล้า
อ๋อค่ะ วิธีนี้เหมาะมากสำหรับคนที่เพาะกล้าไม้เอง หรือปลูกพืชในกระถาง เพราะมันเหมือนเราให้เอ่อวัคซีนป้องกันโรคทางดินตั้งแต่ต้นเลยค่ะ วัสดุที่ใช้ก็เลือกได้ทั้งแบบที่เป็นเชื้อผงสำเร็จรูป หรือแบบที่เราเอามาขยายเชื้อเองก็ได้ เช่นที่เลี้ยงบนเมล็ดข้าวสุกหรือผสมกับรำข้าวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อัตราส่วนที่แนะนำล่ะครับ ประมาณไหนดี
ถ้าเป็นเชื้อแบบผงนะคะ โดยทั่วไปก็จะแนะนำประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัสดุปลูก อาจจะเป็นดินผสมขุยมะพร้าว แกลบปุ๋ยหมักประมาณ ร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมค่ะ แต่ก็ต้องดูฉลากข้างถุงด้วยนะคะ เพราะความเข้มข้นของเชื้อแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เท่ากัน ส่วนถ้าเป็นเชื้อที่เราขยายเองบนข้าวสุก อาจจะใช้สัดส่วนเชื้อขยาย หนึ่ง ส่วนต่อวัสดุปลูกสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ส่วนประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วขั้นตอนการผสมล่ะครับ มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
หลักการคือต้องคลุกให้เข้ากันดีที่สุดค่ะ เตรียมวัสดุปลูกกองไว้ แล้วก็โรยเชื้อไทโคเดอร์มาลงไปให้ทั่วๆ จากนั้นก็ใช้พลั่วหรือจอบคลุกคลุกคลุกให้มันกระจายตัวสม่ำเสมอ ถ้าทำเยอะๆ อาจจะต้องใช้เครื่องผสมช่วย สิ่งสำคัญคือควรทำในที่ร่มหรือตอนที่แดดไม่จัดนะคะ แล้ววัสดุปลูกก็ควรจะมีความชื้นพอเหมาะ ไม่แห้งไปไม่แฉะไป พอผสมเสร็จก็นำไปใช้เพาะกล้า หรือเอาไปปลูกได้เลยยิ่งเร็วยิ่งดีค่ะ
อืม การคลุกให้ทั่วถึงนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ เพื่อให้เชื้อกระจายไปปกป้องรากได้ทุกส่วนเลย แล้ววิธีที่สองล่ะครับ ผสมกับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก อันนี้ดูเหมือนเป็นการเพิ่มพลังให้ปุ๋ยอินทรีย์ที่เรามีอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นวิธีที่นิยมทำกันมาก เพราะเหมือนได้ประโยชน์สองต่อเลย คือเราได้เพิ่มจุลินทรีย์ดีอย่างไตรโคเดอร์มาเข้าไปในปุ๋ยของเรา แล้วเชื้อตัวนี้ยังช่วยเร่งให้ปุ๋ยหมักเราย่อยสลายได้สมบูรณ์เร็วขึ้นด้วยค่ะ อัตราส่วนการใช้ก็คล้ายๆวิธีแรกเลยค่ะ คือเชื้อผง หนึ่ง กิโลกรัม ต่อปุ๋ยสักร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัม หรือถ้าเป็นเชื้อขยายก็ หนึ่ง ส่วนต่อปุ๋ย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ส่วนค่ะ
การผสมก็คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ เตรียมกองปุ๋ยไว้ ควรจะเป็นปุ๋ยที่หมักมาบ้างแล้ว หรือใกล้จะเอาไปใช้นะคะ โรยเชื้อลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วถึง อาจจะเกลี่ยปุ๋ยเป็นชั้นๆ แล้วโรยเชื้อสลับชั้นกันไปก่อนคลุกก็ได้นะคะ เพื่อให้มันกระจายดีขึ้น จากนั้นก็ดูแลเรื่องความชื้นให้ดี แล้วก็นำปุ๋ยที่ผสมเชื้อแล้วเนี่ยไปใช้ปรับปรุงดินในแปลง หรือรองก้นหลุมก่อนปลูกพืชได้เลยค่ะ
เป็นการเสริมทัพให้ปุ๋ยหมักเราแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้มาถึงวิธีที่ สาม ผสมกับดินในแปลงปลูกโดยตรง อันนี้น่าจะเหมาะกับการเตรียมแปลงใหญ่ ๆ ก่อนปลูกพืชเลย
ใช่เลยค่ะ วิธีนี้เหมาะสำหรับปรับปรุงดินในแปลง หรือเตรียมดินก่อนปลูกพืชในพื้นที่กว้างๆ วัสดุก็ยังคงเป็นเชื้อแบบผงหรือแบบขยายเหมือนเดิมค่ะ แต่การคำนวณอัตราส่วนอาจจะอิงตามพื้นที่แทน
ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ต่อไร่ครับ โดยประมาณ
ตัวเลขคร่าวๆนะคะ ถ้าเป็นเชื้อผงอาจจะใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ แต่ถ้าเป็นเชื้อขยายบนข้าวสุกก็อาจจะใช้เยอะหน่อยประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ แต่ปริมาณจริงๆ ก็อาจจะต้องปรับตามสภาพดินเดิม หรือดูว่าแปลงนั้นเคยมีปัญหาโรคระบาดมาก่อนหรือเปล่าด้วยค่ะ
ขั้นตอนการผสมลงแปลงโดยตรงล่ะครับทำยังไง
ก็เริ่มจากไถพรวนเตรียมดินตามปกติเลยค่ะ จากนั้นก็โรยเชื้อไตรโคเดอร์มาให้ทั่วผิวหน้าดิน แล้วก็ทำการไถพรวนซ้ำอีกรอบ หรืออาจจะใช้คราด หรือจอบสับๆคลุกๆให้เชื้อผสมลงไปในดิน ลึกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรค่ะ จุดสำคัญมากๆเลยคือ หลังจากคลุกเชื้อลงดินแล้ว ต้องรีบให้น้ำตามทันทีนะคะ เพื่อให้ดินมีความชื้น ให้เชื้อเริ่มทำงานได้ แล้วก็แนะนำให้ทิ้งช่วงไว้สักประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ก่อนที่จะลงมือปลูกพืชค่ะ
อ๋อ มีการเว้นระยะให้เชื้อตั้งตัวก่อนด้วย น่าสนใจนะครับ เหมือนให้เวลากองทัพจุลินทรีย์เราไปสร้างฐานที่มั่นก่อน
ใช่ค่ะ ให้เขาได้ปรับตัวแล้วก็เริ่มขยายจำนวนก่อน
แสดงว่าไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามเนี่ย การทำให้เชื้อกระจายตัวทั่วถึง กับเรื่องความชื้นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ การกระจายตัวสม่ำเสมอแล้วก็ความชื้นที่เหมาะสม เป็นปัจจัยชี้ขาดความสำเร็จเลยก็ว่าได้ค่ะ นอกเหนือสองเรื่องนี้แล้ว ก็มีข้อควรคำนึงอื่น ๆ อีกนะคะ ที่จะช่วยให้การใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยได้ผลเต็มที่ค่ะ
มีอะไรอีกบ้างครับที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
นอกจากความชื้นที่ต้องพอดีพอดี ไม่แห้งไป ไม่แฉะไป แล้วก็การกระจายตัวที่ต้องทั่วถึงแล้ว อุณหภูมิกับแสงแดดก็มีผลมากค่ะ คือไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบความร้อนสูงๆ หรือแสงแดดจัดๆ ดังนั้นตอนผสมหรือตอนใส่เชื้อลงดิน ควรจะทำในที่ร่ม หรือทำช่วงเช้าๆ เย็นๆ ที่แดดไม่แรง แล้วก็ควรพรวนดินกลบ หรือรดน้ำตามทันทีหลังจากหว่านเชื้อในแปลงค่ะ
อืม แล้วเรื่องการเก็บรักษาล่ะครับ ทั้งดินที่ผสมแล้ว หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์เชื้อเอง
ถ้าเป็นดินที่เราผสมเชื้อแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ทันที ก็ควรเก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็รักษาความชื้นไว้ค่ะ ส่วนตัวผลิตภัณฑ์เชื้อไม่ว่าจะเป็นแบบผงหรือแบบน้ำควรเก็บในที่แห้งแล้วก็เย็นนะคะ ไม่ให้โดนแดดโดยตรง แล้วก็ต้องดูวันหมดอายุด้วย เลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือที่ระบุความเข้มข้นของเชื้อชัดเจนค่ะ
ความถี่ในการใช้ล่ะครับ ต้องเติมบ่อยแค่ไหน
ความสม่ำเสมอก็สำคัญค่ะ การเติมเชื้อลงดินเป็นระยะระยะ อาจจะทุก หนึ่งถึงสาม เดือน หรือแล้วแต่ชนิดพืชกับสภาพปัญหา จะช่วยรักษาจำนวนประชากรของไตรโคเดอร์มาในดินให้หนาแน่นพอที่จะทำงานได้ต่อเนื่องค่ะ
แล้วมีข้อห้ามสำคัญสำคัญอะไรไหมครับ
ข้อห้ามที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ อันนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ ห้ามใช้เชื้อไตรโคเดอร์มา ร่วมกับสารเคมีกำจัดเชื้อราโดยเด็ดขาดเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าสารเคมีพวกนี้มันก็จะฆ่าไตรโคเดอร์มาของเราไปด้วย ถ้าจำเป็นต้องใช้สารเคมีจริง ๆ ควรจะต้องเว้นระยะห่างจากการให้ไตรโคเดอร์มา อย่างน้อยๆ ก็ ห้าถึงเจ็ด วัน ทั้งก่อนและหลังใช้สารเคมีเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย สรุปก็คือ แม้ว่าไตรโคเดอร์มาจะเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ ทรงพลังมากๆ แต่ก็ต้องการสภาพแวดล้อมและก็การจัดการที่เหมาะสม เหมือนเราต้องสร้างบ้านที่ดีให้ทหารของเราอยู่
ใช่ค่ะ
ทั้งความชื้น อุณหภูมิ การผสมให้ทั่วถึง แล้วก็สำคัญสุดคือ ห้ามไปทำลายเขาด้วยสารเคมีกำจัดเชื้อราเสียเอง การใส่ใจรายละเอียดพวกนี้แหละ คือกุญแจสำคัญเลย
ถูกต้องค่ะ การเข้าใจแล้วก็จัดการปัจจัยเหล่านี้ได้ดี จะทำให้เราดึงศักยภาพของไตรโคเดอร์มาออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
เอาละครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของการคุยกันแล้วนะครับ สรุปได้ว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่เป็นเหมือนเอ่อฮีโร่จากธรรมชาติจริง ๆ นะครับ มีความสามารถหลายๆ มาก
ค่ะ
ทั้งปกป้องพืชจากโรคสำคัญสำคัญในดิน ช่วยกระตุ้นการเติบโต แล้วก็ยังปรับปรุงโครงสร้างดินไปพร้อม ๆ กันอีก
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้เห็นวิธีการนำไปใช้ที่แบบจับต้องได้มากขึ้น โดยเฉพาะการผสมกับดินในรูปแบบต่างๆ ที่ปรับให้เข้ากับลักษณะการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเพาะกล้า ผสมปุ๋ยหรือเตรียมแปลง ซึ่งแต่ละวิธีก็มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ต้องใส่ใจนะคะ
ครับผม สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำกันเลยก็คือ การสร้างสภาวะที่เหมาะสมให้เชื้อทำงานได้ดีที่สุด ทั้งความชื้น อุณหภูมิ แสงแดด การคลุกเคล้าให้ทั่วถึง แล้วก็การหลีกเลี่ยงสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อเชื้อ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพดิน แล้วก็สุขภาพพืชในระยะยาวนะคะ ช่วยลดการพึ่งพาสารเคมี แล้วก็สนับสนุนแนวทางการทำเกษตรที่ยั่งยืน ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เป็นการทำงานร่วมกับธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ
ครับผม และก่อนกระจากกันไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ไปลองสำรวจกันต่อยอดดูนะครับว่า นอกจากการผสมลงดินที่เราเน้นกันในวันนี้แล้วเนี่ย เรื่องของจังหวะเวลาในการใช้ไตรโคเดอร์มา มันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
อืม
เช่น ถ้าเราเลือกใช้ในช่วงการเจริญเติบโตที่สำคัญสำคัญของพืชแต่ละชนิด หรือว่าปรับเปลี่ยนการใช้ตามฤดูกาล มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการปัญหาโรค หรือส่งเสริมการเติบโตได้แตกต่างกันไปไหมในพืชแต่ละชนิด หรือกับปัญหาดินที่ต่างกัน
ค่ะ น่าคิดต่อยอดมากค่ะ
น่าจะเป็นอีกมิติที่น่าสนใจนะครับ ในการนำข้อมูลวันนี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกันต่อไปครับ